เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมา PVP กับแจ็คกี้เลยนะครับและคือผมจะ test clan แจ็คกี้แต่ไม่ต้อง test ครับเพื่อนกูให้เข้าเลยและคือเราไปเจอ clan ใหญ่ clan ดังนะครับลุมพวกผม2คนแต่ว่าผมเอาไหวนะเอาไหวไหมอะแจ็คเมื่อกี้
แขนใหญ่แขนดังอ่ะใครบอก
โอ้ไม่ใหญ่ไม่ดังนะเพื่อนเนาะแต่ก็เราก็ตบไปทีละตัวทีละตัว2ตัวแต่คือไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยกันนะครับขอนะครับ 2,000 ไลค์ขึ้นไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยไปดูกันเลยครับผม let's go ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง 59% เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ID Pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ KingLegacy เนี่ยนะครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกัน รับกดผล map Last Piece ด้วย หรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆ ก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจัดคอมผมแนะนำเลย I have CPU ร้านเขาเนี่ยขายอุปกรณ์ gaming gear ด้วยเช่นกันนะจ๊ะใครเนี่ยสนใจนะครับผมแนะนำเลย I have CPU ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลย โอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยวันนี้เนี่ยอยู่กับพี่เหมือนเดิมเลย KINGNONKD แล้วก็แจ็คกี้ CH เนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเชิงตึงอันนี้บอกเลยว่าตึงจริงๆนะครับเราจะมาล่าค่าหัวด้วยกันนะบอกเลยครั้งนี้เนี่ยผมก็ฝึกมาพอสมควรนั่นแหละผมว่าไหวอะครับชิวๆใช่ไหมแจ็คมึงว่าชิวปะ
มึงกาก
มึงกะแค่โอ้โหมึงแต่งตัวเป็นคุณหมอเลยเหรอ
เออ
มึงมาตรวจเลือกโรคอะไรหรือเปล่า
โลกเออมึงอะ
โรคโอ้โหมึงด่ากูขนาดนี้เลยเพื่อนแต่ว่ามันพอนี้มันมีแต่ไอ้หลังนะเซิร์ฟเนี่ยไม่สนนะกูเอาไอ้หลังด้วยมาเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
เออ
subscribe ด้วยขอ 2,000 ไลค์เหมือนเดิมมาใครอยากให้แจ็คกี้มาบ่อยๆก็มาเลย แจ็คยังไงนะ
มึง ตัวนี้
เอาตัวนี้เหรอเอาแจ็คมึงนี่ยัง
นี่ เอา
เอ้ามึงอ่ะไอ้ไลน์กูก่อนไอ้ไลน์ไปแล้วมึงไม่ดูเลยโอ้โหแจ็คแม่งไม่ดูอะไรเลยเว้ยตายแจ็คตาย
โอเคครับ ไม่ได้ค่าหวยใช่ปะ
ได้กูได้มา
ได้เท่าไหร่
7,000 เอง
ไป
ได้มา 7,000
คลิปนี้ถึง20 ล้านเลย
20 ล้านก็ว่าแล้วแจ็คมึงว่าไหวปะหรือว่าไปโลก3เอาโลก3เลยไหม
เปลี่ยนเซิร์ฟก็ได้โลกสามแม่งล่ายากว่ะเดี๋ยวไปก่อนนู้นไปก่อนนี้
แจ็ค โลก 3ไม่ไปโลก3ดีกว่าปะกูว่ามันกว่าเดือดกว่าอาจจะเดือดกว่านี้ก็ได้นะเดี๋ยวเราไปโลก3กันนะครับคนดูโอเคตัดไปเลย
อ้า โอ้ยโดนดราม่าดิ
โดนดราม่าอะไรพูดดีอีกรอบ
ไม่เดี๋ยวโดนเหยียดไอ้เหี้ยกูโดนอีก
ใช่เหรอ นี่ไงหลังปิดกล้องเปิดกล้องมันไม่เหมือนกันนะไอ้แจ็คอะมันเหยียดนะเนี่ยมันเหยียดคนอังกฤษนะเนี่ยไอ้หลังขี้นกอะมันด่าอย่างเงี้ยคนดูคิดว่าไงมาเดี๋ยวเรามาตึงกันนะครับผมหวังว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะ 3.3 นะ
โอ้โหเหี้ย
ไม่รู้สิ ก็ล่ามาแค่วันเดียวนะเอาจริงๆเลยผมล่าจริงจังแค่วันเดียวแหละชิลบอกเลย
ทำไมมันขี้โม้ด้วยวะ
รออะไรแจ็คแต่กูคิดถึงมึงนะเว้ยคลิปที่แล้วแล้วมีแต่คนบอกว่าไอ้อ้นแม่งเรียกแต่แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็คใช่ไหมวันนี้กูไม่เรียกกูเรียกว่าไอ้โง่แจ็คละกัน
เออ แหมโดนดราม่าอีกโดน FC กูโถม
FC ตัวน้อยมึงอะนะ
<laughs> ทำไมของมึงตัวใหญ่อ่ะ
FC เฮ้ยแจ็คเร็วๆมาเร็วๆแจ็คเร็วๆด่วนๆเลยแจ็คเร็วๆ
อะไรกูกำลังไปเกาะกลางเนี่ย
แจ็คแจ็คเร็วๆกูเลื้อนอ่ะกูเลื้อนจัดเลยอุ้ยกูโดนด้วยเชยโดนได้ไงวะเชยเอ้ยกูโดนเฉยเฮ้ยผลโดนัทกับผลพาว่ะมาเอากูมาเอากูแจ็คเร็วๆด่วนๆกลัวแม่งอยู่กลัวแม่งอยู่กลัวแม่งอยู่2
กูกำลังแล่นเรือไป
รุม 1 2 รุม 1แจ็คนี่ไง
ปังอะไรกูดิ
ไอ้นี่แม่งกระจอกเว้ยเชี่ยเนี่ยไม่ได้เก่งกูขอเข้าแคนมึงได้ปะ
จะเข้าอ่ะ
ได้ไหมได้ไหม
ตอนแรกแคนมึง
ได้ไหมได้ไหมกูไม่มีแคนกูไม่ทำแคน
โอเคโอเค
ไม่มีได้ไหมอะให้เพื่อนคนนี้อยู่ได้ไหมได้โอเคจะแตกแล้วจะแตกแล้วแจ็คแจ็คมันจะตายแล้วแจ็คมันหนีกูแจ็ค
เชิญอยู่ เชิญละ อยู่เกาะไหนวะเกาะเต่า
มึงเห็นไหมที่มันมาทำของอะไรสักอย่างอ่ะอู้จะตายแล้วแจ็คนิดเดียวเลยทีเดียวตาย
ไหนวะทำของเหี้ย
ตาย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 เฮ้ย3.3แล้วว่ะเนี่ยกูโดนพระที่มึงเห็นไหมที่มัน warp อ่ะมึงจำได้ปะที่มันจะมีจุด warp อ่ะมันจะเป็นที่มันมาตีบอสอ่ะ
เออ
warp มาตีบอสได้ดาบอ่ะไอ้บอสต้นไม้อ่ะที่มันเป็นบอสต้นไม้อ่ะ
ดาบเหี้ยอะไรอ่ะ อ๋อ
เข้ามาเลยด่วนๆกูจำไม่ได้ไงไม่ได้นานนี่ไงกูฉีดเลยพระ
อ่ะ
สวยแจ็คนั่นแหละแจ็คสวยมันก็มา2ตัวนะไอเวนเนี่ยเอาให้ได้เพื่อนนี่ไงมันมาละเอาให้ได้เฮ้ยมันจะหนี
เฮ้ยสองตัวนี่มาเอากูตันให้แล้ว
กูตันต่อแจ็คเร็วๆนิดเดียว
มาดิ ขาหัวมึงอ่ะ
เฮ้ยไปดึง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 เชี่ยโอ้โหไม่ได้เหรอกูต้องได้ดิวะตาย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 สวย
นี่จะตายเลย
โอเคแจ็คไปดึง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 สวย
อ่ะกูตายละ อ่ะ
ตาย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 แจ็ค
เออ
<laughs> สวยไหมมากับมึงที่ชิวอ่ะมึงเชิญแขกกูยัง
เชิญไปแล้ว
เชิญดีเชิญดีเย้เฮ้ย เฮ้ยแจ็คกูควรรับใช่ไหมเพื่อนกูเขินว่ะ
เอ้ย
อุ้ยมาว่ะกูมาเว้ย
โซเนีย
มาเว้ยมาเว้ยกูมีแคนแล้วอยู่แคนดังเว้ยแจ็คกี้เพื่อนกูมา
ไม่มีใครออกมาแล้วอะ
เราต้องไหวนะแจ็คเอาจริงๆชิวๆใช่ไหมเพื่อนไม่ยากเลยไม่ยากเลยคอนโด
โอ้สบาย ไม่ มันไม่มีใครออกมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชุดคุ้นๆเฮ้ยเป็น FC กูเหรอ <laughs> คุยมันดิแจ็คคุยมันดิคุยมันดิคุยมันดิไง
เออ คิงนอน
<laughs> โดนตบเป็นไงใช่เหรอตัวนี้เหรอ
สวัสดีครับพี่ไม่รู้ว่ะ
เอ้ยดีครับ
มึงท้านิ่งๆดิมึงท้านิ่งๆเลย
มาดีมาดีมาดีหนึ่งหนึ่งไหม
ปัง
เฮียท้าย1-1 FC เหรอมึงมานี่ดิมานี่ดิน้องมานี่ดิมา
เออ ได้ครับอันนี้จัดฉากวะเนี่ย
เฮ้ยมาว่ะใช่เหรอไม่จัดครับไม่จัดไม่จัดครับไม่จัดครับไม่จัดเชี่ยอะไรเฮ้ยมึงอย่าไปบอกคนดูดิ
เดี๋ยวคนดูสงสัย โอ้ยเฮียอะไรยังไม่ได้ทำเฮียอะไรมึงเอาก้อนเลยอะ
ไม่จัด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  รออะไรอ่ะเราอยากให้ศัตรูได้เปรียบดีวะถูกป่ะแจ็คเฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
อะไรอะ
เอ้า
skill อะไรของมึงอะ
ใจเย็นๆแจ็ค
เฮ้ย
แจ็คนี่รีบนะเว้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแจ็คไม่โดนว่ะ
เนี่ยลนไง
ขอโทษได้ไหมอะแกเฮ้ยเชี่ยกูเกือบเอาแม่งจริงนี่ตายไม่ตายอะตายไม่ตายอะมันอยู่ไหนแล้ววะ
ถ้ามึงแพ้มึงต้องแจกโยรุ
เอาจริงมาได้ดิได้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 
เอ้ เอ้
ได้มึงท้ากูได้แจ็คนี่ไงกูไม่ยอมให้ง่ายๆด้วยเฮ้ยเฮ้ย แจ็คมึงว่ากูไหวไหม
ไม่ไหว
ต้องไหวดิวะไม่ไหวได้ไงเฮ้ยโอ้โหกดไม่ลง กูเหลือเชื่อว่ะเชื่อเอ้ยโอ้โหกูโดนยับโอ้โหกูตายแจ็คโอ้โหคลื่นสึนามิ
โยรุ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 
เฮ้ยแจ็คอย่าพูดแจ็คกูขอไอ้เหี้ยกูลืมใส่อาวุธ
น้องๆชอบมึงเสียตังค์อะ
กูลืมใส่อาวุธด้วยเมื่อกี้ตายแจ็คเป็นไง
โอ้โห
โอ้ ชิวจ้า ชิวเฮ้ยลองท้าอีกรอบไหมอีกรอบไหมชนะให้โยรุ
มึงเอาให้สั่นสับ
เกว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 เดี๋ยวรอมันมาก่อนเดี๋ยวรอมันมาก่อน แจ็คสุ่มผลกันไหมเพื่อน
กูมีแสนเดียว
มาสุ่มดูดิเอ้าไม่ได้เหรอ
เออ
เฮ้ยผลบอมเกลือเกินโอ้เก็บไว้ก่อนละกันเฮ้ยบอกดิ
จน
เอานะถ้าชนะเดี๋ยวให้โยรุ
ก็มีโยรุอยู่แล้วนี่
อ๋อใช่เหรอเออชิบหายละ
นี่ มีหรือเปล่านี
เอา เชี่ย่ กูว่ามีขอถ่ายรูปได้ไหม
ไม่ได้ไม่ให้ถ่าย
ได้กูให้ได้ไงแจ็คมึงหยิงเหรอแจ็ค
กูเก็บตังค์ด้วย
เฮ้ยมันจะเอาชาโดอ่ะ
เฮ้ย
ไอเนี้ยมันจะเอาชาโด
เอาดิ
โอเคแจ็คปะเราเปลี่ยนเซิร์ฟไปก่อนเพื่อน set spawn ไว้ก่อน
เอ้าไม่นึกหนึ่งกับคนนี้แล้ว
จะ1-1อยู่เหรอมันไม่1-1แล้วปล่อยเถอะเราไปพวกเรือนๆดีกว่าอันนี้ไม่ค่อยเรือน เอาล่ะคนดูครับก็ตอนนี้ผมยังไม่กลับโลก2กันนะแต่ก็คือผมมาท้า FC เลยคืออะไรอ่ะมา PVP กับผมชนะให้เลยแล้วเราบิดไหมแจ็คก็มันชนะแจ็ค
โดนดราม่าดิ
โดนดราม่าโอเคโอ้โหเป็นยูทูบเบอร์ต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเนาะอะไรก็โดนดราม่าไอ้เหี้ยแค่ไม่ทำตามกฎก็โดนดราม่าไม่โดนดราม่าอย่างเดียวเลยเฮ้ยแจ็คมาแล้วแจ็คมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วดูแจ็คมาแจ็คนี่เจอแล้ว
ผิด เออ ไหน ใช้โปรชนะให้ไหม
ได้
เหี้ยอะไรล่ะ
โปเออเอาเดี๋ยวเฮ้ยเจอเหลือแล้วเนี่ยไม่
เลด
เยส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 
เอา เฮ้ยแล้วมันเขียนเลยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
อะไรวะโอ้นโอ้นทำอะไรวะโอ้น
ทำคลิปหนึ่งหนึ่งอยู่เอ้ยพีพีอยู่ไอ้แกโอมันอยากเข้ามานะอย่าเปิดสิ่งนั้นนะเว้ย
ใช่เหรอ อย่าไม่พี่ไม่ได้เปิดพี่ล่าหัวอยู่
เย็ดเฮ้ยมาว่ะแจ็คเอาเลยแล้วกันลงแป๊บนึง
กูโดน เออ
แจ็คกูควรเอาเลยใช่ไหม
ใส่ดีเหรอเหี้ยอะไร
เอาดิ
ให้ช่วยป่ะให้ช่วยป่ะให้ช่วยป่ะ
เฮ้ยโอมเงียบก่อนโอมเขาอัดคลิปอยู่เดี๋ยวตบเลย
เออศึกลูกผู้ชาย
เออแล้วคือมันไปวิวไปแจ็คทำไม แจ็คก็ร้องไห้เนี่ยแจ็คร้องไห้แจ็คตายจอกแจ็คแตกแล้ว
<laughs> เออดีมาก
โอเคดิผมเข้าแคนดังก็ต้องโทรหน่อยละกันเฮ้ยมาต่อวะแจ็คมาต่อ
เอาดิ
เอาอยู่ดิรออะไรอ่ะนี่ไงเอ้าไม่เปิด PP เหรอ
น่าจะใช่
เชี่ยเอ้ยชิบหายละไม่เปิด PVP เฉยเลยโอ้อย่าใช้ร่างมังกรได้
อย่าใช้ร่างมังกร
มาว่ะแจ็คเชี่ยค่าหัวมันเท่าไหร่วะเนี่ย 2.6 โอเคมาลุยเลยครับคนดูใส่ของก่อนชอบลืมตลอดเลยใส่ของไม่ใส่อุ้ยกูโดนแจ็คโอ้โหแจ็คกูตายเรื่องกูไม่ตันด้วย เชื่อชิบหายแล้วแจ็คกูตายนะโทษมึง
มึงก็เสียโยรุไง
โทษมึงเลยแต่กูต้องให้มันจริงๆนะนี่
โยรุโยรุ
นี่ไง แจ็คมึงอย่าชิ้นนี้ก็เล้าหรือจริงจัง
โดน
มันหรือกู
เฮ้ยโอ้ไอ้หนุ่มนั้นไม่เอาเลย
แจ็คมันหรือกูแจ็คมันหรือกูเอาให้ดี
มึง
อะไรกูอยู่แจ็คเอาอยู่แจ็คเอาอยู่เพื่อนเอาอยู่เว้ยเชื่อชิบหายละกูตาย
อ่า โย รุ โยรุ
เฮ้ยกูตาย
โอ
อะไรแตก
้ โห
โอ้โห
ไม่ได้เรื่องเลย
อะไรเอ้ย
โอ้โหแตกครับมือสอง
อยากลองอยากลองบ้างอ่ะอยากลองบ้างอ่ะ
มาดิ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 เฮ้ย
มา
เอางี้ไม่ต้องกูแจ็คกี้มึงต้องเคลียร์ละศึกแห่งนักรบน่ะ มึงอยากเจอมานานแล้วไม่ใช่เหรอดึงๆกับเพื่อนกูไหมพี่โอเอาไว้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 
ของ
มาเติมไหนเติมไหนเติมไหน
พี่ ก็เติมก็ตามมาดิครับก็ตามมาดิ
ไม่เพื่อนนะ
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อนก็เปิดโปรวาร์ปมาเลย
โอ้โห
เฮ้ยแจ็คมืดเลยวะโอ้ตกใจมืดธรรมดาเจ้าไหมจะหนึ่งกับผมใช่ไหมจะหนึ่งกับผมใช่ไหมสรุปอะ
ตอนนี้ FC เป็นพยานนะ
จะหมดจะหมด
มาเข้าเซิร์ฟบี มาคนดูครับก็เดี๋ยวผมพาแจ็คมาสู้กับพวก
โอ้ย
ไม่ใช่มนุษย์
คุยใหญ่ๆครับโอ้โหดูมันพิมพ์
เกินไปหรือเปล่า <laughs> ใช่เหรอ ไหนวะไหนวะแจ็ค
ผู้หญิงเย็ดแม่ซะแล้วไหน
โอ้โห ไอ้เชี่ยโดนพูดดิเฮ้ยแจ็ค
ไม่มันพิมพ์กูไม่เกี่ยว
ใช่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 มันพิมพ์กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวเออกูเอาอยู่
แม่มึงเปิดเลยอ่ะ อะไรนะได้
นี่ไง
นี่คิงเลื่อนเคดีพามาฆ่าล่าฆ่าหัว
อุ้ยเฮ้ยแจ็คมันโดนตบมันโดนตบ
นี่กูเฮ้ย
เอ้า
บ้าเปล่า
โทษโทษโทษกูขอโทษกูขอโทษขอโทษนี่ไง
เออเอามัน
แจ็ค
เอากูตายแล้วเอาดิ
แจ็ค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 กูขอสวยแตกแตกได้
เออ
8,000 แจ็คต่อแจ็คต่อ
ได้ตายแล้ว
เออสวย โอ้โหแจ็คแจ็คกูอ่ะกูตายแป๊บนึงแป๊บนึงกูจะตาย
นี่ จะตายแล้วเนี่ย ฮะมึงตาย
เอ้าไอ้เชี่ยมึงได้เหรอ
แม่งติดไฟกู
ไอ้เชี่ยเอ้ยสวยแจ็คสวยเอาให้ได้สวยเฮ้ยมันอึดว่ะ
อ่ะกูตายละ เผาฉลามมาดิอุ้ยชุลมุนโอ้นมันจะตายแล้ว
โอ้กูแป๊บนึงกูโดนแจ็คกูโดนเอากูโดนเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้
โดนผลซ้ายมาเดี๋ยวไปช่วย
ไอ้เชี่ยโอ้โหแจ็คโคตรเหลือแล้วแจ็ค
เป็นร้อยเฮีย
กูไม่รู้เลยกูไม่รู้กูไม่รู้กูไปแล้วกลัว
โอ้นตัวนี้จะตายแล้วเนี่ย
แจ็คแจ็คแจ็คกูโดนอีกแล้วเนี่ยกูยิงมั่วละ
ไปนั่นแหละ
ไหนอยู่วะที่บินอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยที่เลือดโลไปแล้ว
ก็ยิงอยู่อ่ะกูยิงแตกแตกแตกโอ้โห
โอ้
ไอ้เชี่ย 16,000 แจ็คโคตรเยอะไอ้เชี่ย
สัตว์ค่า10 ล้านดิ
โคตรเดือนใช่เหรอโอ้เดือดเกินเชี่ยมาว่ะกูเดือดขนาดนั้นเลยเหรอวะเชี่ยกูเปลี่ยนไปว่ะแจ็คกูเปลี่ยนไปว่ะโลกแม่งเปลี่ยนไปว่ะเชี่ยแม่งเวลาเปลี่ยนเราหรือเราเปลี่ยนเวลาวะ
เออ ไม่คือมึงเหลิงเว้ย
งงไหม แตกแตกแตกแจ็คแตกโอ้
เท่าไหร่
8,000มาต่อมาต่อสวยแจ็ค
อ่ะ ตันละ
ยิงแล้วกูยิงแล้วกูยิงแล้วกูยิงแล้วแม่งนัวเนียมันจริงว่ะแจ็คกูอยากเล่นอย่างนี้ตลอดเลยว่ะเพื่อน มันดี
<laughs> โอ้ยกูโดน
แตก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 ได้ 10,000
เฮ้ยเกินคาดว่ามึงอะ
เชี่ยเป็นไงกูพัฒนาปะฮะแจ็คเอาดีๆเอาดีๆกูพัฒนาไหมตึงแล้วเนี่ย
พัฒนาครับ ดีมากไอ้น้องรักเอ้าไอ้ตัวนี้จะตายแล้วมึงไม่มาเอาอ่ะมึงทิ้งไปเนี่ย
โอ้ยแป๊บนึงดิเฮียกูโดนเนี่ยแจ็คกูจะตายแจ็คแจ็คแจ็คมันเล็งกูแล้วมันเล็งกูแล้วมันเริ่มเล็งกูแล้ว
ช่วยอยู่เนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูเห็นแล้วหนึ่งตัวจะตาย
โอ้ย มันเล็งกูเนี่ย
จะตายจะตายหนึ่งตัวกูเห็นแล้วนี่ไงกูกดลงละ
เอากูได้
สวยกูเอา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 กูจะตายโอ้ แจ็คกูตายนะแจ็คระวัง
กูก็ตายสัตว์
ไอ้เชี่ยใช่เหรอ
กูโดนลุม
20M กูตายแจ็คไอ้เหี้ย กูแตกโหแม่งเดือดว่ะเฮ้ย
โอ้ยมันพิมพ์เยาะเย้ย
ใช่เหรอมันบอกไง
ดูหน้าดิมันแบบหน้าแบบฟินนะแบบกระจอกอ่ะ
เกิน
นี่กูยุมึงนะ
แจ็ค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 ต้องเอาแล้วแหละ
มาดิหนึ่งเรียงตัวได้หมด
ได้ดิมันได้อยู่แล้ว
ไอ้คนไอ้เหี้ยแคนมันทั้งนั้นเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่เหรอคือเราโดนลุมเหรอตอนเนี้ยแจ็ค
นี่เหลือเหี้ยอะไรกูไปแล้ว
ใช่เหรอแจ็ค
ไปแต่มัน
กลัวรู้สึกกลัวเชี่ยกูต้องเอาได้ดิแจ็ค
ไหนกูไปช่วย
เราต้องเอาได้เราต้องเอาได้แคนเราแม่งไม่ได้กระจอกกระจอกนะเว้ย
มีมึงมีกูมีมึงมีกู
<laughs> มีมึงก็ต้อง
มีมึงมีกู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 
<laughs> มีมึงก็ต้องมีกูไงเพื่อนไอ้เชี่ยมาดิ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 
โอ้โดนแล้วโดนแล้ว
นี่ไงกูยิงเลยกูยิงเลยไม่สนละ <laughs> เชี่ยแม่งเกือบแตกเอาดิไหนวะแจ็คคือไหนวะเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ผมโดน
<laughs> เอาสวยสวยสวย
ราชามังกร
แจ็คแจ็คโกมันอยู่โกมันอยู่ไอ้เชี่ยแม่งเมื่อไหร่จะตายวะเนี่ยเราจะเดือดขนาดนี้กูเอาเลยละกันโอ้แจ็ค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 กูตายแจ็คกูตายโอ้โห
ราชามังกรกูหนีแล้ว
พอไหมแจ็ค แจ็คพอไหมเพื่อนวันนี้
ไม่ท้าหนึ่งหนึ่งก่อนนะ
โอ้พอแล้วเอาไว้เอาไว้ลองไว้
เป็นพิธี เอาดิมันด่านนูบด้วยใช้มังกรอะ
หนึ่งไหม หนึ่งหนึ่งไหมไอ้เหี้ยแม่งโคตรเอา
เฮ้ย อุ้ยเหี้ยกูโดน
ไอ้เอ้ยแจ็คแจ็คไอ้เหี้ยระวังเพื่อนเอ้าเพื่อนกู
ไอ้ ไหวแล้วเหี้ย
มึงเอาอยู่ใช่ไหมมึงเอาอยู่ใช่ไหม
ลูกอีรันเนอร์เอาเหี้ยเลยเหี้ยไม่คุ้นเยอะเลยไหวแล้ว
ไหนพอไอ้แจ็คอยู่ไหนวะหายไปไหนไปแล้ว
หนีเลยเหี้ย
แจ็คเหี้ยมันตามกูมาหนึ่งตัวเชื่อกูต้องเอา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 กูหนึ่งหนึ่งกับมันกูหนึ่งหนึ่งกับมันอยู่แจ็ค
เฮ้ย
เชื่อกู
เอาวะ
กูต้องเอาให้ได้กูหนึ่งหนึ่งกับมันอยู่
อุ้ยมันบอกว่าไม่หนึ่งหนึ่งกับขนกาก
โอ้โห แจ็คไอ้เชี่ยกูยอมไม่ได้ว่ะไอ้เชี่ยแต่แบบแต่กู
โหแทบ เอาตีนไปอุดปากมันดิ
ใช่ต้องลองแล้วแหละต้องโดนอ่ะเฮ้ยแจ็คแจ็คแจ็คหลายตัวจัดเลยโอ้โหแล้วลุมกูโหไอ้เชี่ยเลื้อนจัดกูว่ากูเลื้อนแล้วนะไอ้เชี่ยนี่เลื้อนกว่าเวนเอ้ย กูหนีแล้วแจ็คกูไม่อยู่แล้วเหี้ย
มันต้องพิมพ์ว่า easy run ด้วย
easy
โอ้ยเหี้ยนี่เหี้ยนี่เหลือจริงไอ้สัสกูแค่พูดเล่นๆไอ้เหี้ยมันเป็นโรค
easy run ใช่เหรอ
โอ้ย
ใช่
กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
นี่คือเรื่องอื่นเลยเพื่อน
เออ
ไอ้เหี้ยแจ็คพ่อมึงกับมึงแกล้งกูไอ้สัตว์ให้กูพิมพ์กูก็พิมพ์จริงไอ้เหี้ยกูตายเลยเหี้ย
โอ้
โคตรเหี้ยเลย
ย มันพิมพ์ว่า easy เลยโอ้โห
ไอ้เหี้ย รู้สึกนะกูค่าหัวหน่อยอุ้ยกูเหลือแค่ถ้ากูได้อีก
ย่ำ
40,000นี่คือกูขึ้นแล้วนะเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกัน
อุ้ย นูบยู
เอาล่ะแจ็ค
ยูทูบ
วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนเนาะ
นะครับเราโดนระบมมากเลย
โอเคเราโดนนัวเนียนะครับโดนแคนใหญ่ตบอ่ะ โอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับคำพูดคำจาใดไม่สุภาพขออภัยด้วยก็เล่นให้สนุกนะครับผมเกมนี้อย่าไปเลื้อนกันแต่ก็เลื้อนก็สนุกครับผมเฮฮาปาร์ตี้เนาะไปเนาะแจ็คกี้วันนี้
ครับ
เจอกันครับเจอกัน
จะดึงเธอมาแนบกายไม่ยอมให้เธอน่ะไปไหนก็เธอในทุกๆวันไม่ว่า all day หรือ all night ช่วงเวลาที่เธอนั้นเจอกับความทุกข์ใจ